สวัสดีทุกท่านค่ะสวัสดีสื่อมวลชนทุกท่านนะคะตามที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระราชำหลัดแก่ดิฉันและคณะรัฐมนตรีเนื่องในวโรกาสเข้าเฝ้าใต้ฝ่าละองธุรีพระบาทถวายสัตว์ปฏิญาณก่อนปฏิบัติหน้าที่รัฐมนตรีพระองค์ทรงมีพระราชกระแสรับสั่งว่า ขอให้พรด้วยขอให้พรด้วยความยินดีให้คณะรัฐมนตรีสูงสุดแก่ชีวิตของดิฉันและคณะรัฐมนตรีค่ะเราจะพร้อมน้อมนำพระราชำดำรัสมาปรับใช้ในการบริหารราชการแผ่นดินพร้อมที่จะปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มความสามารถดิฉันและคณะรัฐมนตรีพร้อมที่จะทำงานเพื่อประเทศอย่างเต็มที่ เราจะทำงานแข่งกับเวลาในทุกๆนาทีให้เกิดประโยชน์สูงสุดเราคือตัวแทนของพี่น้องประชาชนค่ะที่ได้รับการเลือกตั้งมาจากทั่วพื้นที่ทั้งประเทศเรามาจากหลากหลายพักการเมืองหลายๆที่แต่เราจะใช้ความหลากหลายนี้ทำให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อพี่น้องประชาชน เราจะใช้ความหลากหลายให้เป็นจุดแข็งให้รู้ปัญหาที่แท้จริงของพี่น้องประชาชนและสามารถแก้ไขปัญหาได้ตรงจุดและทันเวลาค่ะ <c oughs> ดิฉันมั่นใจว่าดิฉันจะสามารถประสานพลังของทุกทุกคนให้มีพลังที่จะแก้ไขปัญหาให้พี่น้องประชาชนให้ทำงานร่วมกัน อย่างมีประสิทธิภาพใช้ความสามารถของตัวเองอย่างเต็มที่และแน่นอนค่ะดิฉันและคณะรัฐมนตรีจะทำงานอย่างหนักเพื่อสร้างโอกาสให้กับพี่น้องคนไทยทุกคนโอกาสคือสิ่งที่เราสามารถสร้างมันขึ้นมาได้และดิฉันและคณะรัฐมนตรีขอยืนยันค่ะว่าเราจะทำให้สิ่งนี้ เข้าถึงพี่น้องคนไทยอย่างเท่าเทียมวันนี้ดิฉันและคณะทมนตรีและข้าราชาการทุกภาคส่วนพร้อมแล้วค่ะที่จะทำงานอย่างแน่วแน่มั่นคงเพื่อชีวิตที่ดีกว่าของพี่น้องประชาชนและในวันนี้ค่ะก็พร้อมที่จะสร้างความเชื่อมั่นให้กับพี่น้องประชาชน ว่าพวกเราพร้อมจะทำงานกันเป็นทีมและสร้างโอกาสที่เท่าเทียมให้กับประชาชนทุกคนเราจะไม่เริ่มพรุ่งนี้แต่เราจะเริ่มต้นตั้งแต่วันนี้ค่ะ Good morning, my cabinet and I are fully prepared to work tirelessly for our country. We are representatives of the people from diverse political parties, regions, and generations. But I want to assure you that we will use our diversity as a strength to solve problems in a comprehensive and effective way. I believe that opportunity is something we can create. Today, my cabinet and I are ready to work towards. creating equal opportunities and restoring confidence in Thailand not starting tomorrow but from this very moment onward thank you และเมื่อกี้นะคะที่ประชุมคอรมอมาค่ะเป็นนัดแรกค่ะก็มีเนื้อความประมาณนี้นะคะว่าได้มีการ แจ้งให้ท่าน,านรัฐมนตรีทุกท่านทราบนะคะว่าจะให้มีการเตรียมการแจ้งตอบคำถามการถแถลงนโยบายต่อรัฐสภาในประเด็นที่เกี่ยวข้องนะคะแล้วก็รวมถึงการช่วยกันสื่อสารนโยบายที่แต่ละรัฐมนตรีรับผิดช,ชอบนะคะแล้วก็เพื่อให้ทางข้าราชการแล้วก็ประชาชนสามารถเข้าใจนโยบายของรัฐบาลได้ชัดเจนมากขึ้นค่ะ โดยส่วนใหญ่แล้วนยโยบายที่จะถแถลงก็เป็นนยโยบายทีต่ต่อเนื่องมาจากอตอนที่ทนายกเศรษฐาเป็นนายกรัฐมนตรีนะคะแล้วก็เรามีการได้รับฟังความคิดเห็นของอพรรคการเมือง ทุกพักนะคะว่ามีความเห็นอย่างไรในการถแถลงนโยบายก็มีการปรับแก้กันนะคะเพื่อจะนำข้อคอมเมนต์ต่างๆมาปรับให้เข้ากับสถานการณ์ปัจจุบันด้วยค่ะแล้วก็จะเป็นไปตามกฎหมายของรัฐมนูญและแผนยุทธศาสตร์ชาติ20ปีค่ะทุกวันนี้นะคะปัญหาของประเทศเป็นปัญหาที่เรื้อรังแล้วก็ท้าทายค่ะเราก็จะนาปัญหาต่างๆมาแก้ไขยอย่างเร่งด่วนนะคะแล้ก็มีนโยบายทั้งระยะสั้นระยะกลางแล้วก็ระยะยาวค่ะ นโยบายเร่งด่วนเช่นการปรับโครงสร้างหนี้การช่วยเหลือ SME กระตุนษษษษษษ้นเศรษฐกิจแล้วก็ช่วยเหลือกลุ่มเปราะบางค่ะส่วนนโยบายระยะกลางและระยะยาวก็จะต่อยอดเช่นการ, <c oughs> การต่อยอดอุตสาหกรรมเดิมการเสริมสร้างด้านการสร้างสรรค์และก็ซอฟต์พาวเวอร์ค่ะโครงสร้างพื้นฐานทางสังคมคมนาคมเอเวชั่นหับ ระบบสารนปโภคแล้วก็การพัฒนาคนค่ะส่วนรายละเอียดที่ลงดีเทลมากกว่านี้ก็ขอให้ติดตามการแถลงนโยบายของรัฐบาลในวันที่12และ13กันยายนนี้ค่ะแล้วก็มีการขอให้ท่ารัฐมนตรีทุกท่านนะคะดำเนินการต่อเนื่องจากงาน <c oughs> <c oughs> ของท่านนายกเศรษฐานะคะโดยเฉพาะการกระตุ้นเศรษฐกิจค่ะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราเน้นย้ำมาตลอดนะคะแล้วก็ที่สําคัญอีกเรื่องหนึ่งของประเทศเลยนั่นก็คือส่งเสริมเรื่องการท่องเที่ยวค่ะก็จะส่งเสริมสิ่งนี้อย่างต่อเนื่องเพราะว่ากระตุ้นการท่องเที่ยวก็จะสามารถกระตุ้นเศรษฐกิจทั้งระบบของเราได้ค่ะ <c oughs> และอย่างการออดูแล <c oughs> <c oughs> การดูแลสินค้าเกษตรนะคะก็อันนี้ก็ยังอยู่ในสิ่งสำคัญที่เราก็จะเน้นย้ำต่อไปค่ะแล้วก็มีการเน้นย้ำเรื่องการแก้ปัญหาน้ำท่วมมากยิ่งขึ้นนะคะเพราะว่าทางคณะรัฐมนตรีเองก็เล็งเห็นตรงกันค่ะว่ามันเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นทุกๆปีแล้วก็กระทบต่อชีวิตของพี่น้องประชาชนจริงๆเราจึงอยากให้รัฐบาลในคอรออนี้เนี่ยสามารถแก้ปัญหาให้พี่น้องได้อย่าง เ,เข้มข้นแล้วก็จริงจังค่ะแล้วก็ต่อจากนี้นะคะก็คือขอให้กระทรวงดำเนินกิจกรรมอย่างต่อเนื่องต่อไปในพิธีเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสาพระราชาพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหรอบตลอดทั้งปีค่ะอันนี้ก็จะทำต่อเนื่องค่ะขอเชิญคำถามจากสื่อมวลชนได้เลยค่ะ กาบขอพระคุณท่านนายกรัฐมนตรีค่ะหลังจากนี้จะเปิดโอกาสและก็เวทีให้กับพี่น้องสื่อมวลชนได้สอบถามท่านนายกรัฐมนตรีนะคะ Hello international uh, international press fellow may I turn this for for the Q a section thank you <c oughs> ถ้าพี่น้องสื่อมวลชนกรุณาแจ้งชื่อนามสกุลแล้วก็สังกัดด้วยค่ะขอบพระคุณค่ะท่านนายกคะอมรรัฐจากหนังสือพิมพ์ไทยรัฐค่ะสวัสดีค่ะ จะเริ่มทํางานตั้งแต่ตอนนี้นะคะทีนี้อยากจะทราบว่าท่านนายกมีเวลาสามปีนะคะคลรมทั้งหมด่ยที่ตั้งขึ้นมาใหม่ท่านนายก,าะะานนายกจะประเมินการทํางานสําหรับตัวท่านเองแล้วก็คลรมรในรอบระยะเวลาเท่าไหร่ดีคะการวัดการประเมินต่างๆเนี่ยคิดว่าเราต้องดูกันตลอดนะคะเพราะว่าอย่างที่บอกแล้วอย่างที่บอกไว้นะคะว่าเราจะทํางานแข่งกับเวลา แต่ส่วนของนยโยบายต่างๆหรือว่ากระทรวงต่างๆเนี่ยมันก็ต้องขึ้นอยู่กับว่านยโยบายนั้นคือนยโยบายอะไรนะคะในใจเนี่ยคิดว่าแน่นอนว่าจะต้องสรุปให้พี่น้องประชาชนฟังใน3เดือนแรกแน่นอนนะคะแต่ว่าตัวของดิฉันเองก็เมื่อกี้ในคอรมอรก็ได้ได้ขออนุญาตเป็นเป็นคอมเมนต์แยก,กน,นะคะว่าขออนุญาตนัดท่านรัฐมนตรีมาคุยกันทุกอาทิตย์แต่ว่าก็สลับ กระทรวงกันไปแล้วก็ได้ให้เวลาเรียบร้อยนะคะว่าจะสะดวกช่วงไหนเผื่อบางทีท่านรัฐมนตรีเองอยากจะปรึกษาหรือเราอยากจะปรึกษากันก็อยากจะให้การทํางานเป็นไปอย่างใกล้ชิดนะคะไม่อยากให้พอมอบหมายอะไรไปแล้ว,ลว,ลวเราไม่สามารถตามได้ว่าอยู่ตรงไหนอย่างเงี้ยค่ะคิดว่าจริงๆทุกท่านก็มีความตั้งใจจะจะทำทุกนโยบายอยู่แล้วเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คิดว่า,น,าน่าจะเป็นส่วนช่วยกระตุ้นให้เกิดผลงานได้เร็วขึ้นค่ะ สุภางซีริเดชจากหนังสือพิมพ์ผู้จัดการนะคะถามท่านนายกนิดนึงว่าในนโยบายที่จะ,ะแถลงต่อรัฐสภาเนี่ยมันมีอะไรที่แตกต่างไปจากรัฐบาลของคุณเศรษฐาไหมคะพอจะเปิดเผยได้หรือเปล่าอันนั้นคือข้อที่หนึ่งข้อที่สองคือเข้าใจความมุ่งมั่นของนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีในชุดนี้นะคะเพราะว่าทุกคนก็ดูโปรไฟล์และหน้าตาดีแต่การในสถานการณ์ทางการเมืองปัจจุบันเนี่ยนิติสงครามเนี่ยมันมีเยอะ ท่านนายกจะสู้รบตรงนี้ยังไงแล้วมีทีมที่ปรึกษ,ษากฎหมายที่มั่นใจได้ยังไงคะเพื่อให้การทำงานของรัฐบาลเนี่ยบรรลุวัตถุประสงค์แล้วก็ครบสามปีนะคะค่ะกออ็อย่างแรกเลยนะคะจริงแล้วเนี่ยทุกท่านเนี่ยอย่างที่บอกมีความตั้งใจอยู่แล้วนะคะการเรื่องของกฎหมายต่างๆเนี่ยเราเรามีทีมกฎหมายแน่นอนแต่แน่นอนค่ะว่าทั้ง ทั้งคอรมอมีทั้งเป็นผู้มีประสบการณ์นะคะแล้วก็เป็นมีทั้งนัมนรรีใหม่เช่นกันเพราะฉะนั้นเราปรึกษากันและกันด้วยเพราะด้วยประสบการณ์เหล่านี้บางทีมันต้องช่วยกันต้องช่วยกันตีความหมายของของกฎหมายในบางเรื่องด้วยนะคะบางทีบางเรื่องมันไม่ได้ตอบได้ขาวหรือดำแต่ว่าก็แน่นอนว่าก็ต้องก็ต้องมีความตั้งใจแล้วก็ดูทุกอย่างแล้วก็ปรึกษาทุกหน่วยงานให้ ให้รอบครอบรัดกลุ่มนะคะแล้วก็อยากจะขอความร่วมมือเลยว่าเราเองก็อยากทำงานให้ครบสามปีเพื่อให้เกิดความต่อเนื่องของการทำงานซึ่งอย่างตอนนี้เองที่มีการได้เปลี่ยนนายกรัฐม,มนตรีนะคะและครมอเนี่ยเราก็พยายามจะตอกย้ำยืนยันว่าตั้งแต่ของคุณนายกเศรษฐาเนี่ยเป็นนายกจากพรรคเพื่อไทยเช่นกัน เพราะฉะนั้นนโยบายที่เคยปรึกษาพักร่วมมาแล้วก็ค่อนข้างที่จะคล้ายเดิมและนโยบายครั้งนี้นะคะเราก็ได้ปรึกษาพักร่วมอีกเช่นกันก็เป็นนโยบายที่ต่อเนื่องจากของทานายกเศรษฐาค่ะแล้วก็เป็นความเห็นของพักร่วมของคณะรัฐมนตรีทุกท่านว่ามีตรงไหนไหมที่จะปรับแก้อย่างไงบ้างให้เข้ากับสถานการณ์ปัจจุบันแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยคำปรับแก้ต่างเนี่ย จะทำให้เราสามารถดำเนินนโยบายได้อย่างเต็มที่ด้วยนะคะแล้วก็นโยบายที่เรามารวบรวมในการถแถลงในเล่มเนี่ยก็เป็นนโยบายที่เราใช้ตั้งแต่ตอนหาเสียงแล้วก็ได้ตกลงกับพกร่วมค่ะจนมาถึงอันเนี้ยก็แอบแง้มได้เลยว่าค่อนข้างนโยบายเหมือนเดิมมีการปรับแก้ให้เข้ากับสถานการณ์ปัจจุบันและมั่นใจว่าจะสามารถทำนโยบายได้สำเร็จค่ะ คำถามสุดท้ายนะคะบอกว่าท่านนายกเองก็ไม่ได้กังวลกับคิวกระถิ T ่น e ที่รอท่านนายกมากมายตรงนี้ใช่ไหมคะคิวกระถิ K ่น e เลยอะคะ่ะอันนี้คือคําเปรียบเทียบใช่ไหมคะคือหมายถึงมีนักร้องเตรียมที่จะร้องในหลายๆคดีตามมาตรงนี้คะ่ะ <laughs> แค่สื่อมวลชนถามเนี่ยก็สงสารเราแล้วเนาะ <laughs> ก็ก็ที่ผ่านมานะคะตั้งแต่ตั้งแต่เกิดมาก็ไม่เคยมีคดีนะคะพอมาถึงจุดนี้มีคดีก็ก็จะพยายามรับมือให้ได้ดีที่สุดนะคะแล้วก็จริงๆไม่อยากมีคดีนะคะลูกยังเล็กอยู่เลยนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ รัญชนาจากช่องสามนะคะพอท่านนายกกล่าวขึ้นมาน้ำสกุลชินวัตรก็ปฏิเสธไม่ได้ความเป็นพ่อลูกระหว่างท่านนายกกับท่านทักษิณทําให้มีคนมองว่าระบอบทักษิณกลับมาอีกแล้วแล้วก็มีการปลามาดว่ายังไงท่านนายกก็หนีไม่พ้นเงาท่านทักษิณท่านนายกจะให้ความมั่นใจหรือความเชื่อมั่นหรือว่าจะลบคําปลามาต,ตรงนี้อย่างไรบ้างคะจะไม่ขอตอบเรื่องท่านทักษิณแล้ว ะะเพราะว่าเราต้องเดินไปข้างหน้านะคะวิสัยทัศน์ที่ดีไม่ว่าจะมาจากใครก็ตามอายุเท่าไหร่ก็ตามวิสัยทัศน์ที่ดีคือสิ่งที่ดีนะคะเพราะฉะนั้นขอตอบแค่นี้แล้วกันค่ะหลังจากนี้ขออนุญ,ญาตเปิดโอกาสให้กับทางผู้สื่อขาวต่างประเทศได้มีโอกาสสักถามด้วยนะคะขอบพคุณค่ะ ขอคำถามสุดท้ายในส่วนของสื่อไทยแป๊บนึงนะคะจารุณีจากทีเอนช่อง16ค่ะท่านนายกขาขอสอบถามในกรณีที่ท่านนายกบอกว่าจะเริ่มทําทันทีโดยเฉพาะการกระตุ้นเศรษฐกิจในส่วนของโครงการดิจิทัลวันเล t หนึ่งบาทกันยายนนี้เห็นได้ทันทีไหมคะออในเรื่องของไทม์ไลน์เราจะขออนุญ,ญาตให้ทางรัฐมนตรีคางทาง,ท,างท่านจุรพันธุนช์ช่วยช่วยช่วยพูดในรายละเอียดนะคะแต่ว่าแน่นอนว่าการกระตุ้นเศรษฐกิจ เกิดขึ้นทันทีแน่นอนเพราะว่ามันเป็นข้อแรกเลยที่เราจะต้องเน้นย้ำแล้วก็ผักดันต่อไปค่ะครับสวัสดีครับทางนี้ครับครักสิทธิ์สายสัมรันจาก c ีเครับสำนักข่าวต่างประเทศครับขออนุญาตเป็นภาษาอังกฤษนะครับ prime minister there are a lot of many countries and international stakeholders that are looking at Thailand right now Many with hope, but also a lot of uh, many with concern, especially what happened in August politically. So, what is your message to the international community about the future of our country, and how can you ensure that it remains stable, especially politically? Thank you. Thank you. It, it is a moment for Thailand to reclaim our place in the global stage. Um, for me personally, I think that we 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 have so much to offer and it's about it's time to offer the world so much that we have and of course i am so ready to make it happen so today as a prime minister i'm ready to just walk forward and ready to just bring the country to be to be recognized by the world and of course like everything that's happened in august that unfortunate for the prime minister seta we, we understand everything that happened and we're trying to do our best to finish the term and deliver all the policies to the people thank you ขอพระคุณกับขอพระคุณท่านนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีค่ะขอพระคุณพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านนะคะหลังจากนี้ขออนุญาตท่านนายกรัฐมนตรีและคณะร,รัฐมนตรียืนประจําจุดก่อนนะคะเพื่อให้พี่น้องสื่อมวลชนได้เก็บภาพหมู่อีกครั้งหนึ่งในชุดที่สวยงามเช่นนี้ค่ะขอบพระคุณค่ะเมื่อเสร็จสิ้นแล้วลบบรบกวนท่านสื่อมวลชนทุกท่านนะคะประจําจุดอยู่ที่ห้องนี้ก่อนนะคะเพื่อให้ทางท่านนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีได้เทินทางออกจากห้องก่อนค่ะขอบคุณค่ะ